บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสาวโสจะปุเพจะกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจะ สัจจัญจะสีปัจจันสีปัญจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตทารัสสะสาขโห อาณา กุลาจะกัมมัตตัง เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัช นิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารตีวีรตีปาปา มัญชปนาจะ สัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ อตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวัตโตจะ สันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง <coughs> ขันติจะโสวะจะสตา สมัตนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมะสากัญชะ เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพมมะส จริยัญจะ อริย สัญจานะทัสนัง นิพพานะสัญฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกัง วิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิ สานิกันตวานะ สัมพัทธมะปาราชิตา สัมพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคละมุตตะมันติ <coughs> บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทธวาหุราวาสเกสุวา ยังรัตนังปณีตังนะโมสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุชยังวิราคะอมตังปณิตังเทสะคชาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปนวินะยีสุจิงสมาธิมนันตริกัญญมหูสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจันตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาภรานิอิทัมปิสังเขรัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสานะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารัตถามุนานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเขรัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรณังนวังนัตถิสัพพวังวิรัตจิตตายะติเกภวิสมิงเตขีนาปีชาวิรุหิฉันตานิมพันติธีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเขรัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอันตาหเวชิตังเสยยาวาจายังอิตลาปาชาอันตทันตัสสะโปตัสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปะชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกต ปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควันตา ชนาตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปะ รายมาอิติ กิริ ยมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยะคะเหนะมาอากาปรวิตะเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามา ภัพพรูปยตยามาสมโนคลุยถาตุมเมเหอันตมะนาวาชะเยยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิยูรคหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอาหิตตาทุกขายสวัตติอัฏฐตุเมเหอปชะเหยยาถะยถาตุมเหอัตมะนาวาชเยยถายะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิยูรปสันถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชวิหาเลยยถาติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตตมัปปะมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตนา เอตังพยังมรเนเปขะ มาโนปุญญานิกายิลาถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตตมัปปะมายัง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขะมาโนโสกมิสัง ปะชะเหสันติเปโค โยทะกะเยนะสัญญโมวาจายะอุทธเจตัสสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะนาโมกะระ โรติปุญญังธัมโม หะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคันชติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติยถานิพพินทติทุกเข เอสะเวโควิสุทธิยังสัพเพสังขาราทุชาติยถายัมปยายปัสสติอัฏฐานิพันทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเกทุติยังอาหุตันติกาเอเตเอตทัญญายะเมธาวีตะ คันเหยยะอปัณณกัง พหุงเวสรนังยันติปภตานิวรานิจะ อารามะลุกขเจตยานิมนุสสาพยตันติตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมัคขมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัส จะธัมมัจจะสังฆัญจะสรนังคโตจันตาริอริยสัจจานิสัพ มัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมมุป ปาทังทุกขสะจะ อติกมังอริย จะ อัตถังหิกัง ทุกขูปัสสะมะคามิมินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมัคขมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานาวะคัมมะยะตัปปิตังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาทิตปหินันตังอัปปนันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวินะ นะรุพะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัญเชวะกินจามะตัมปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรแต่ในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังการเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมัตตปิงอโหรตมะตันติตังตังเวภัทเทกรตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดปิณหปัญเจกาวคณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะไม่เป็นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทายโตกัมมโยนิกัมมปันทุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยังปาปกังวาตสัทธายโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินหังปัญเจกภิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุญญชคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตตายะสีลังรักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตเชนะละคังพันธมิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิ คะเลตลิตหิงตหิงตาธัมมะทะเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลเตถะวิหารมัทะเลเถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารมิกาทานปฏิอุปสกาคามาจะเทสมิคมาจะอิสลาสัมปนาภูตาสุขิ ตาภวันตุเตชลพุทาเยปิจะอันทสัมภวาสเสทชาตาอัทโขปติกัง ติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกโลนตุสักขยังสะถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควาอัฏยา จะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิ เต บทที่ ยี่สิบ บทสวดสัพพปฏิ นาทานคาถา ปุญญทิสิทธานิกตัสสะ ญาณญาณิก ตานิ เมเตสัญจะภาคิโนโหตุ สันตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตจะไมหังมาตาปิตะทะโย ถินทาเมจายะทิฏฐาวาอัญ เยมัชฌตาเวริโนสันตาติสันติ โลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการา สังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจินังนัปปชานันติ เทวาเตสัง นิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะ เหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมปะทันจะปันโปนตุเตสาสา นิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มี แห่งส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น มีข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและ ขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้บุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคือ อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวร นิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมา และที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และจะเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐี ยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ